สวัสดีครับผมแฟนครับแฟนเพจ เอฟ ซี สุขุสุคน วันนี้กับวันที่สิบสองเนาะครับเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับผม วันนี้ผมมีงัวมานำเสนออยู่สองแม่เนาะครับเนาะ ผสมไว้แล้วทั้งสองตัวครับผม แม่นี่ผสมไว้ได้สองเดือนกว่าเนาะครับเนาะ แม่นี่ก็ได้สองเดือนกว่าครับผม แต่ว่าสองแม่นี่ก็สิ ราคาก็สิเปิดไว้พอๆกันเนาะครับเนาะ ก่อนอื่นก็จะพามาเบิ่งแม่นี่ก่อนครับผม นี่ครับงัวสาวท้องแรกเนาะครับเนาะสีแดงเป็นแดงครับผมแม่นี่ แดงถือว่าอยู่ในใจแฟนเพจแฟนคลับทุกคู่ทุกคนเนาะครับเนาะ ที่ต้องการงัวแดง ออกสไตล์บามันไทยๆเฮาเด้อครับเด้อ แม่นี่นี่มีใบสมให้นะครับเด้อ มันสมหลอดไว้เนาะครับเนาะสมหลอดไว้แม่นี่ครับผม นี่ครับแดงเป็นแดงครับผม เบิ่งความแดงความแตกต่างหรอกครับผมสีเนาะครับเนาะ เบิ่งความแตกต่างของสีเลยครับผม นี่นะครับความแตกต่างของสีเนาะครับเนาะแข้งขาคอเข้า แม่นี่แข้งขาคอเข้าออกงัวบดบดลึงคอลึงท้องนี่ถึงกันดีครับผม สีกับแตกต่างครับเนาะครับเนาะ นี่นะครับเบิ่งความแตกต่างของสีนะครับเด้อ แม่นี่สมหลอดไว้เนาะครับเนาะแม่นี่ เป็นงูออกสไตล์บามันไทยๆเฮาครับผม นี่นะครับเนาะ ถ้าแฟนเพจแฟนคลับอยากได้ก็จัง ติดต่อมาโทรหาผมได้เลยครับผม นี่ครับด่างบ่มีจุดบอดเลยนะครับเด้อ มีแต่ขาแข้งขาคอเขา ดำ ขอบหูดำดีครับผมแม่นี่ เป็นงัวบดเต็มๆเลยครับบ่บกพร่องหม่องใดเนาะครับเนาะความบด เป็นงัวแดงแดงจนซ้ำปื้อๆเลยครับแม่นี่ นี่ครับเบิ่งความแดง ความแตกต่างเนาะครับเนาะแต่ละโตแต่ละโตเลย ได้เลยครับผม ให้เบิ่งความแดงแตกต่างเนาะครับเนาะ นี่นะครับที่ผมบอกว่า งัวโตพอๆกันน้อยใหญ่เลื่อนกันแต่ว่าราคาแตกต่างกันนะครับนี่แหละครับตรงนี้แหละครับ แฟนเพจแฟนคลับจังทับเบิ้งนะครับเด้อ เนี่ยครับเบิ้งจะๆเลยครับผม นี่นะครับเห็นเต็มๆนะครับบรรทายเพิ่น ถึงสองแม่สองนางเนาะครับเนาะ สมไว้แต่ว่าแม่นี่แม่แดงนี่สมหลอดไว้เนาะครับเนาะ แม่นี่เพิ่นสมโต สองเดือนกว่าๆ ทั้งสองแม่เนาะครับเนาะ ราคาเปิดไว้ก็ห้าสิบเจ็ดทั้งสองตัวเนาะครับนี่แม่นี่ แต่ว่าแม่นี่แม่แดงนี่เพิ่นมี มีใบสมให้แล้วครับเด้อ ของแท้เลยครับสองเดือน สิเข้าสามเดือนเนาะครับเนาะ เดือนสี่สามที่เข้านี่ครับ ความแดงนี่ไม่ต้องห่วงครับผม แข็งได้ทุกตัวนะครับความแดงแม่นี่ ผมสิพาเบิ่งแม่นี่นะครับเพราะว่าสเปคของผมอยู่ในแม่นี่เนาะครับเนาะ ลึงคอลึงท้องเพิ่น ถึงดีครับ นี่นะครับความแตกต่างบ้านนี่ ผมสิพามาเบิ่งเนาะครับความแตกต่าง ลึงคอลึงท้องนั่นแหละครับลึงคอเพิ่นแม่นี่ก็ได้ ออกสไตล์บามันไทยๆเฮาเนาะครับแม่นี่ก็ได้ แต่ว่าลึงคอลึงท้องเพิ่นนี่ก็สิ นั่นแหละครับตามที่แฟนเพจแฟนคลับเห็นเนาะครับเนาะ ราคาทำกัน ใหญ่น้อยก็เลื่อนกัน แม่นี่น้อยกว่าเตี้ยกว่าครับผม แต่ว่าเพิ่นสิเฉดสีของเพิ่นสิขึ้นเนาะครับเนาะ ก็ที่สำคัญ เป็นงัวสาวท้องแรกทั้งสองตัวเนาะครับเนาะ ก็แล้วแต่แฟนเพจแฟนคลับสิตัดสินใจเนาะครับเนาะว่าสิมักแม่ใด อยากได้แม่ใดหรือว่าสิเอาแม่ใดจังซี่เนาะครับเนาะ ก็แล้วแต่แฟนเพจแฟนคลับสิตัดสินใจเนาะครับเนาะ ในด้านราคานี่ก็เปิดไว้ซ้ำกันครับผม ห้าหมื่นเจ็ดพันคือกันเนาะครับเนาะ แต่ว่าแม่นี่ สำหรับแม่แดงนี่เนาะครับเนาะ ที่อยู่ในสเปคของฮั้วเฉาเย่าเนาะครับเนาะ ก็คือแม่นี่ก็รับประกันทุกอย่างนะครับทั้งสองแม่เลยเนาะครับเนาะ รับประกันทกประกันถอน แล้วก็รับประกันหางมกหางดอกเนาะครับเนาะ ก็ในด้านแข้งขาเนี่ยแฟนเพจแฟนคลับก็คือจะเห็นชัดๆแล้วเนาะครับเนาะนี่ก็ได้ แข้งขาคอเข้าเพิ่นก็ตั้งกันครับนี่ ผมจะถ่ายทำให้เบิ่ง เฉพาะ ขาเพิ่นนะครับเด้อขาแข้งคอเขา ลึงคอลึงท้องครับผม นั่นนะครับก็สิแตกต่างกันเลยนะครับ นั่นเนาะครับเนาะ ราคาเปิดไว้ซ้ำกันครับผม นี่คันเพิ่นเอได้กินดีๆอยู่ ดีๆเนาะครับเนาะโอ้ คันเพิ่นผีเพิ่นตันขึ้นมานี่ท้องจักหกเดือนนี่เจ็ดเดือนนี่ เต็มๆมานี่โอ้ย ผมว่าแม่นี่ครับผม ถึงแม่นี่แพงกว่าผมก็เลือกแม่นี่ครับผม นี่แม่แดงๆนี่เนาะครับเนาะ ถ้าตามสไตล์ผมว่า ถ้าตรงนี้ก็แล้วแต่แฟนเพจแฟนคลับที่ตัดสินใจเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็ไม่ได้ว่ากันมักไผมักมันเนาะครับเนาะ นั่นแหละครับเบิ้งขาแข้งหนา เป็นงัวสาวทองแรกคือกันครับผม แต่ว่าแม่แม่นี่มีใบผสมให้เนาะครับเนาะ สองเดือนครับผม แม่นี่ก็สองเดือนคือกัน เบิ้งลึงคอเพิ่นครับผมแม่นี่ย่นครับย่นเป็นย่นครับหนาเป็นหนายานเป็นยานครับแม่นี่ สีแดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มครับ ตรงนี้นะครับความแตกต่าง ที่แฟนเพจแฟนอยากให้แฟนเพจแฟนครับเบิ้งเนาะครับเนาะ มาขอแตกต่างมันอยู่ตรงไหนเนาะครับเนาะ ในด้านที่ว่า สาวกับสาวคือกันครับทองกับทองแรกคือกัน ตรงนี้ก็แล้วแต่แฟนเพจแฟนคลับที่มักเด้อครับเด้อ มักแม่ใดก็จัดได้เลยครับผม ตามใจแฟนเพจแฟนคลับเนาะครับเนาะ มักไผมักมันครับแนวนี่ มักใหญ่กับพี่ครับมักใหญ่มักสูง แม่นี่เลยเนาะครับเนาะ แต่ว่ามักตามสไตล์ฮั้วเฉาเย่านี่ก็นี่เลยครับผม ตรงนั้นก็แล้วแต่แฟนเพจแฟนคลับเนาะครับเนาะ รับประกันทกถอน หางมกหางดอกคืนได้ครับผม ขาทกกระเทาะขาถอนก็คืนได้คือเก่าเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็ รับประกันให้แฟนเพจแฟนคลับ ถ้านอกเหนือที่ผมรับประกัน ให้ไว้ก็ ตรงนั้นก็เจ้ากันไปเนาะครับเนาะก็บอกตรงๆ แต่เหนือที่ว่าอยู่ในข้อที่ผม รับประกันนี่ผมรับคืนเด้อครับเด้อ ทั้งสองตัวทั้งสองแม่เนาะครับเนาะ ตรงนี้ผมรับคืนเลยครับผม แฟนเพจแฟนคลับอยู่ใกล้อยู่ไกล โทรติดต่อมาได้ครับผม ถามมาส่งให้บ่ส่งครับผม ส่งให้ทุกคนเนาะครับเนาะสำหรับแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ส่งให้ได้ทุกคนครับผม นี่นะครับแม่ใหญ่ มักใหญ่ให้มักแบบงัวอยู่ในตำรับตำราของฮั้วเฉาเย่ากะ จังโทรติดต่อมาเบิ่งเนาะครับเนาะ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้ช่ำนี้แหละครับผม เบอร์โทรผมที่ทิ้งไว้ใต้คลิปให้เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้ช่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับแต่ที่ ไอ้นั่นถ้าแฟนเพจแฟนครับสนใจกับแม่นี่ผมมีใบสมให้แล้วครับเด้อ แต่ว่าผมไม่ได้ติดมาเนาะครับเนาะ อยู่ในบ้าน อยู่ทางไฮ่ทางนาอยู่ผม อืม ข้านเบี้ยวเนาะครับเนาะว่าข้านกับแมนว่าเมื่อยกับแมนเนาะครับเนาะ แล่นไปแล่นมากับเมื่อยครับผมแต่ว่าแฟนเพจแฟนครับอยากได้ก็ อยากเบิ่งใบสมสิก็ได้ครับผม นี่ก็ชัวร์ๆเนาะครับเนาะ สไตล์ของฮั้วเฉาเย่าครับผม คลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ ส่งถึงหม่องครับผม บ่ต้องกังวลซื้ออยู่นี่ อยู่นี่ก็ส่งให้พร้อมเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับ